สวัสดีครับ นี่คือรายการ ChickenGamie นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผมแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันมา ส่วนไอ้คนที่นอนเลือดไหลอยู่นั่นก็คือผมเองครับ เพิ่งตายมันมา เดี๋ยวมาดูกันว่าผมตายยังไงนะฮะ ก่อนอื่นก็คือคลิปนี้โชคดีที่ได้เปิดเล่นเกมออนไลน์กับแฟนๆเกมนะครับ แล้วก็ถ้าดูไอ้เจ้าตาหน้าแดงนะ <laughs> ไอ้คนที่ถือ shotgun <laughs> กำลังฝึกจะกระโดดหรือยังไงไม่ค่อยออกมาช่วยกันเลยนะ เริ่มจะบู๊แล้วฮะ ส่วน skill ของเราก็คือสามารถเรียกหมาได้นะครับ เป็นผมใช้ character โซเฟีย แล้วก็สามารถที่จะสู้ด้วยการใช้หมามาเป็นเพื่อนได้นะฮะ ตอนนี้กองทัพแก๊งมาเฟียอยู่เต็มนะครับ ในหน้าแดงก็พยายามบวกช่วยเราอยู่นะ แต่แรกๆดูเหมือนจะไม่ค่อยได้มีบทบาทมากเท่าไหร่นะ ไปหลบซุ่มอยู่แถวหลังรถนะฮะ ปล่อยให้เราไปบวกอยู่ข้างหน้าคนเดียวเราก็ปล่อยหมา นี่เดี๋ยวดู skill ของน้องหมานะครับ ไอตัวนี้นี่พัฒนามาหลายรอบแล้ว กว่าจะวิ่งไปกัดได้ขนาดนี้ มีทั้งวิ่งไถลวิ่งฝืดวิ่งช้าบ้าง โอ้โหนี่ดวลบวกนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห พอเพื่อนดวลบวกปุ๊บมาช้าไปแล้วครับ เพื่อนโดนไปเต็มๆนะฮะ ทีนี้ก็เลยเข้าสู่โหมด spectator นะฮะ แล้วก็มาดูนายคนนี้ จริงๆก็ฝีมือใช้ได้นะครับ แต่หลังๆไม่ค่อยมาช่วยเราเท่าไหร่ เราก็เลยลองมาดูซิว่าแกเล่นยังไงนะฮะ ลีลาก็จัดจ้านน่าดูนะ เห็นไหม มีการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วก็ชัด shotgun จ่อๆ แล้วก็วิ่งหาพื้นที่นะ นี่มีวิธีการส่องนะ ส่องไกลๆ นี่แอบส่องจนฝ่ายนั้นตายนะครับ มันเวลาเกมนี้เวลาที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมองไม่เห็นเรา มันจะไม่ยิงเรานะฮะ สามารถซุ่มเล่นได้ เห็นไหมเห็นไหมยิงยิง ตอนนี้บอสเปิดตัวมาแล้วนะฮะ ก็จะมีเวลาให้แค่2นาทีในการปราบบอสนะครับ ผมพยายามจะทำเกมให้มันท้าทายแล้วก็ไม่ให้มันง่ายเกินไปนะฮะ แต่เท่าที่ผมเล่นดูเล่นคนเดียวนั้นค่อนข้างจะยากที่จะผ่านเกมได้นะฮะ ต้องเล่นสัก 2-3 คนไปมันจะง่ายขึ้นเยอะ เพราะงั้นใครถ้าเกิดใครโปรอาจจะต้องซื้อปืนโหดๆหน่อย แล้วดูเพื่อนคนนี้ของเราก่อนนะ นี่เขาเข้าเกือบจะถึงตัวบอสแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูนิดนึง เดี๋ยวคราวหน้าไม่เปิดให้เล่นแบบอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวจะลองเล่นดูใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่ง นี่บอสยืนอยู่นั่นนะนั่นแน่นะบอสยืนตรงอนุสาวรีย์เสียดายมีเวลาอีกแค่5วินาทีไม่งั้นบอสอาจจะโดนเป่าดับไปแล้วนะ เหลือเวลาอีกนิดเดียวจริงๆนะฮะเนี่ย นิดเดียว สูงกับผมอีกนะเล่นเป็นจอห์นวิกเหมือนกันนะฮะ ข้อดีของจอห์นวิกก็คือหล่อเท่คมนะครับคมเข้ม นอกนั้น ก็ไม่มีอะไรจะเด่นกับตัวอื่นนะแต่ว่าผมก็ชอบตัวจอห์นวิกมากที่สุดนะฮะ เนี่ยนะมันมาเท่มันเข้ม จะมีลีลาเดี๋ยวจะดูท่า Dash Bullet Time โชว์ให้ดูนะฮะ น้องสนใจอยากเข้าไปเล่นเกมนี้ก็ลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้มีผู้เล่นเพิ่งจะทยอยเข้ามาสำหรับเกมนี้ก็เปิดใหม่เพิ่งจะเป็นเบต้า ยังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขบั๊กอีกพอประมาณนะครับ ไว้รอดูแก้ไขโอเคแล้วก็จะ มาลอง test กันอีกรอบหนึ่งแต่นี่ก็ต้องมาลอง test ด้วยตัวเองดูนะฮะที่ คือฉากนี้เราสามารถที่จะหาอาวุธตามทางได้นะครับแล้วก็ซัดไรเฟิลซัด ปืนกล ชกต่อยเนี่ยชกตัวต่อตัวรัวๆไม่ช่วยกันเลยนะไม่ช่วยกันเลย กำลังยืนงงอยู่หรือเปล่านะ <laughs> เข้ามายังไม่รู้ตัวเลยว่าเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะปล่อยให้เราโซโล่คนเดียวเลยในคนนี้ นี่ก็ยืนสังเกตการอยู่หรือเปล่า นี่ ไม่โดนไม่โดน นะฮะ ในฉากนี้นี่โชว์ bullet time แล้วเห็นไหมเห็นไหม ก็คือถ้าเกิดทำ bullet time dash ได้ก็จะ อมตะชั่วคราวนะฮะแต่มันก็แค่สั้นๆ5วินาทีนะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ นี่ดูการบวกของจอห์นวิกนะฮะ จบแล้ว เดี๋ยว ฉากสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้คราวนี้เล่นกับ น้องผู้หญิงนะครับคนหนึ่ง มาดูกันว่า ผมก็เล่นเป็นจอห์นวิกเหมือนกันดูว่า คราวนี้เปลี่ยนฉากมาจะเป็นยังไงนะฮะตัวเล็กๆเนี่ยน้องเล่นเป็นโซเฟีย ส่วนฉากนี้ก็คือนะครับเข้าไปสู้กันในผับนะฮะ มันก็จะมีตึกอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นฉากเสริมนะครับเป็นคล้ายๆว่าเป็นดิสโกเทค นะบรรยากาศก็เลยมืดๆนะครับ มีการซุ่มยิงนี่โผล่มาจากเสานะ <laughs> ใครอยากจะลองเกม แนวท้าทาย Survival Battle Gunner ก็ ลองดูได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นออนไลน์แล้ว นี่บวกบวกนะกำลังซ้อยเลยนะฮะ สำหรับไอ้ รูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็คือ มันจะสามารถที่จะ รู้ว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะส่องมาโดนเราเมื่อไหร่นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะสังเกตเห็นได้จากเจ้าเส้น พวก แสงสีขาวสีส้มเนี่ยที่มาชนตัวเราเนี่ยถ้าเป็นสี ขาวๆก็จะแปลว่ามีอาการกระพริบว่ามันเล็งมาแล้วนะฮะ เราก็ค่อยจัดการจะหลบก็ได้หรือว่าจะเข้าไปสวนก็ได้นะครับ โดยผู้เล่นมันจะมี3ระดับยากง่ายต่างกันนะฮะเพราะงั้นที่เราก็ บวกสู้อะไรเงี้ยบวกสู้จะเลือกที่จะบวกสู้ไปเลยก็ได้หรือว่าเลือกที่จะหลบก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ฉากนี้จะมีข้างบนเป็นรูปแบบของอาคาร3ชั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง ส่วนน้องผู้หญิงก็ พอช่วยได้บ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ แกอาจจะเพิ่งเคยเล่นนั่นแหละก็เลยยัง เดินสำรวจฉากอยู่นะฮะ ก็เลย ยังไม่ค่อยลุยกันเท่าไหร่ แต่หลังๆนี่ผมว่าเดี๋ยวพอเกมเปิดไปได้สักพักหนึ่งน่าจะมีคนเก็บสกอร์ได้เยอะแล้วนะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเห็นคน ทำล่าสุดได้ คิวได้ถึง 200 กว่าตัวเลยนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะ ผมเล่นมาตั้งนานตั้งหลายรอบ ผมก็เลยมี ตัวเลขคนเยอะหน่อย ดังนั้นก็ 200 คนนี่ไม่ใช่ง่ายต้องเล่นหลายรอบเลยแหละนะฮะ ใครสนใจก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ เปิดให้เล่นแล้ว แล้วมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆ อัปเดตจะมาบอกกันอีก สวัสดีครับ